สวัสดีค่ะพี่หมอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะน้องแม็กมีคำถามมาถามแบบข้องใจมากเลยค่ะพี่หมอ
หล่อคำถามอะไรอ่ะ
เกี่ยวกับวงการคลินิกความงามของเรานั่นเองค่ะพี่หมอ
โอ้เราจะมาแฉวงการแห่งความงามเหรอจ๊ะ
ใช้คำว่าแฉเลย
แฉเลยอืม
อ่าเราจะมาแฉกันดีกว่าเราเริ่มคำถามแรกเลย
อ่ะ มา
หมอแขวนป้ายกับหมอกระเป๋าต่างกันยังไงพี่หมอ
โอ้ยต่างกันเยอะมาก อ่ะ ก่อนอื่นเนาะ เวลาที่เราจะเปิดคลินิกคลินิกหนึ่งอะนะคะ เราก็จะต้องมีเขาเรียกว่าผู้ดำเนินการ ก็ไม่ว่าจะเป็นนายทุนต่างๆ เจ้าของกิจการต่างๆเนาะ หรือจะเป็นตัวหมอเองก็ได้ นี่คือคนแรกถูกไหม คนที่สองคือเราต้องมีหมอ อันนี้ต้องเป็นหมอเท่านั้น เป็นหมอที่มีใบวอถูกต้อง ใบวอก็คือใบเรียกวิชาชีพนะคะ อันเนี้ยเราก็สามารถตรวจสอบได้ในแพทยสภาว่าคนนี้เป็นหมอจริงหรือเปล่า เขาจบอะไรมานะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขานายทุนเนี่ยเขาเปิดคลินิกใช่ไหมเขาไม่ใช่หมอไงเขาก็จะต้องหาคุณหมอมาแขวนเขาเรียกหมอแขวนป้ายดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายคุณหมอคนเนี้ยอ่ะเดือนละเท่าไหร่ก็ว่าไป
อ่า
คือคุณหมอคนเนี้ยต้องอยู่ประจำคลินิกด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบชื่ออยู่ตรงนี้ไปทำคลินิกอื่นไม่ได
อ๋อ้แล้วหมอกระเป๋าล่ะพี่หมอ
หมอกระเป๋าเหรอ ก็คือไม่ใช่หมอไง ก็คือแบบว่าหิ้วกระเป๋าแล้วก็แบบอ่ะไปเสริมสวยตามบ้านเหมือนแบบเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะคลินิกจะยังไม่บูมเนาะ
อ๋อ
ก็แบบอ่ะถือกระเป๋าหนึ่งใบใส่อะไรบ้างก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วก็ไปรับฉีดตามคอนโดตามบ้านอะไรเงี้ย
อ่า อืม
เออ
แล้วจริงไหมคะที่เขาว่ากันว่าหมอกระเป๋าฉีดสวยกว่าหมอคลินิกโดยตรง
ฮะจริงเหรอ
หนูได้ยินมาแบบนี้พี่หมอ
ตายแล้วเธอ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 หนึ่งหมอกระเป๋าไม่ใช่หมอไม่ใช่หมอนะจ๊ะ
อ่า ทุกคนฟังไว้นะคะว่าไม่ใช่หมอ
หมอกระเป๋าชื่อว่าหมอแต่ไม่ใช่หมออ่ะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นคนที่ทำนิติความงามอ่ะทำจนเชี่ยวและพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยพอเขาเห็นว่าทำแบบนี้คุณหมอทำแบบนี้นี่นี่เขาก็อ่ะคุณหมอรักจำแล้วก็มีฐานลูกค้าของเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเดี๋ยวฉีดให้นะคะในราคาที่ถูกกว่าคลินิกแต่ยาแท้ไหมไม่รู้ตอบไม่ได้ใช่ไหมเทคนิคการฉีดฉีดถูกหรือเปล่าฟิลเลอร์ฉีดแล้วตาบอดเคยเห็นไหมจมูกเน่าอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยฉีดสวยกว่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าไม่ปลอดภัยนะคะทุกคน
ไม่ ลูกค้ารักจาม เอา อ่ะ แบบว่าคลินิก A กับคลินิก B ใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนกัน
อืม
แต่ราคามันต่างกันอ่ะพี่หมอทำไม
มันคือฝีมือ
อ๋อ
อ่าแน่นอนสิสมมติว่าคลินิกที่เพิ่งเปิดใหม่เขาก็อาจจะต้องการเรียกลูกค้าใช่ไหมเขาก็จะทำโปรลดราคาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกับคลินิกอีกคลินิกที่เขาเปิดมานานแล้วเป็นระดับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเขาราคาก็จะสูงกว่าถูกไหมอีกอันนึงคือต้นทุนที่เขาได้มามันอาจจะไม่เท่ากันหนึ่งถ้ายาแท้เนาะมันจะมีราคามาตรฐานอยู่แล้วสั่งจากบริษัทอะค่ะถ้าสมมติสิบกล่องเท่านี้ร้อยกล่องเท่านี้พันกล่องเท่านี้ยังไงมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วถึงแม้ว่ายาแท้เหมือนกันเนาะอันที่สองยาปลอมถูกกว่าอยู่แล้วต้นทุนมันถูกกว่าอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวจะมีอีกข้อต่อไปใช่ไหมว่าเช็คยัง่ไงดังนั้นต้นทุนเนี่ยยาสำคัญมากแท้หรือเปล่าแท้แล้วเขาซื้อระดับไหนซื้อเยอะก็ถูกลงซื้อน้อยก็แพงหน่อยอ่ะฝีมือฝีมือของหมอที่ทำถ้าสมมติเขาแบบเป็นระดับแบบอ่ะเชี่ยวชาญแล้วเขาจะไปขายราคาแบบสูงๆยังไงก็มีคนซื้ออ่ะก็มีคนทำใช่ไหมเพราะว่าฉีดแล้วสวยฉีดแล้วเห็นผลสมมติว่าเรามีแบบหนึ่งซีซีของใต้ตาเนี่ยคุณหมอคนที่หนึ่งทำแล้วโอเคสวยขึ้นอีกคนนึงทำคนเดียวกันอาจจะไม่เต็มก็ได้มันขึ้นอยู่เทคนิค
ใช แล้วจริงไหมเวลาแบบสแกนกล่องขึ้นมาอุ๊ยของจริงข้างในเนื้อยาเป็นเนื้อยาปลอมมันมีบ้างไหมคะพี่หมอแบบเนี้ย
มีเออ
แล้วมีเยอะไหมในใน
เยอะไหมหรอ
ในวงการคลินิก
เอาเป็นว่าเคยได้ยินมาว่ามีแต่ยังไม่เคยเจอนะเพราะว่าอ่ะกล่องใช่ไหมเวลาเราใช้ใช่ปะบางทีเราก็ทิ้งขยะธรรมดาทั่วไปเขาก็จะเก็บรวบรวมมายี่ห้อแบบอ่ะเกาหลีอ่ะเขาก็จะเก็บรวบรวมมาอันไหนที่คิดอย่างเงี้ยกล่องที่แบบมันยังสภาพดีอยู่อะค่ะแล้วเขาก็เอายาสอดไส้ปึ๊บเข้าไปอ่าแล้วก็ฉลากทำฉลากใหม่กล่องเหมือนเลยสแกนปึ้งขึ้นเลย
อ๋อ ขึ้นเหมือนเดียวกัน
อ่า
แต่ข้างในเป็นเนื้อยาปลอม
ใช่หรือบางทีทำโรงงานผลิตมาเลยแบบเหมือนเป๊ะแทบจะแบบมองไม่ออกเลยแต่มันก็จะมีจุดแตกต่างนิดหน่อยเนาะซึ่งมันก็จะแล้วแต่เป็นยี่ห้อไปนะคะว่ายี่ห้อนี้ถ้าสแกนขึ้นแบบเนี้ยหรือเว็บไซต์แบบเนี้ยแปลว่าอาจจะไม่จริงก็ได้คือกล่องหน้าตาเหมือนกันเลยสแกน คิว อาร์ ขึ้นมาเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งก็ไม่ใช่แล้วจะเจอบ่อยๆคืออะไรรู้ไหม botulinum toxin ตัวโบท็อกนี่แหละเจอบ่อยมากที่แบบว่าโบท็อกถูกๆอะค่ะไม่กี่พันอะไรเงี้ยหรือราคาหลักร้อยเนี่ยสแกนกล่องได้เอากล่องกลับได้แต่ที่จริงแล้วกล่องนั้นคือปลอมจ้า
ปลอม อ่า
ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันข้างในเอาข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะเอาบางทีฉีดแล้วตึงด้วยนะแต่ว่ามันไปเร็ว
แต่รู้ว่าปลอม อ๋อ
แอบจูๆใครอยากรู้ก็กระซิบมาหลังไมค์ได้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แต่เราไม่มีนะคลินิกหมอพลอยไม่มีนะจ๊ะ
ไม่มีนะคะ